แมวเหมียว แมวเหมียวนอนหลับกันเลยลูก หลับกันเหรอ สาทวีตื่นแล้ว แมวเหมียวพัสดุมาแล้วน้องเหมียว แมวเหมียวมีพัสดุมากล่องใหญ่ๆเลยสองกล่อง เป็นอะไรเอ่ย เดี๋ยวแกะดูเนอะเหมียวนะ มาแล้วแมวเหมียวขึ้นไปจองแล้ว โอ้ ครับ ก็เป็นพัสดุจากคุณโยมเอมี่วอร์ด โยมตู่จากอเมริกา และน้องน้ำฝนครับ เดี๋ยวจะได้แกะดูข้างในเป็นอะไรครับ กล่องใหญ่ๆเลยครับ เดี๋ยวแกะดูเนาะเหมียวเนาะ ครับ เป็นอาหารเม็ดสำหรับน้องน้องเหมียว สองกระสอบใหญ่ๆครับ กระสอบละ 20 กิโล เดี๋ยวน้องเหมียวจะได้กินกันนะเหมียวเนาะ เหมียวจะได้กินอาหารอร่อยๆจากคุณโยมเอมี่วอร์ด โยมตู่จากสหรัฐอเมริกานะ พร้อมทั้งโยมน้องน้ำฝน ก็ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้ จงเป็นพลปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้คุณโยม พร้อมครอบครัวญาติมิตรพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดก็ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเทอญ สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง โอ้ย น้องเหมียวเหมียว <laughs> ลงไปเล่นในกล่องแล้วเหรอ ลงไปเล่นในกล่องเลย เออ มีของเล่นใหม่มาแล้ว มีของเล่นใหม่ มีกล่องมาให้เล่นด้วย ครับ ซึ่งคุณโยมเอมี่วอร์ดก็ส่งมาให้น้องเหมียวเหมียวอยู่เป็นประจำเนาะ ก่อนหน้านี้ก็ส่งอาหารเปียกมา ตอนนี้ก็ส่งอาหารเม็ดมาเนาะ ครับ ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญนี้จงสำเร็จสมปรารถนาทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ ครับ เหมียวเหมียวกินอาหารละ กินอาหารกัน จุ๊บจุ๊บจับจับ กุ๊กกุ๊กกับกับ อร่อยอร่อย ใครหิวก็กินนะเหมียวเนอะ เป็นอาหารเม็ดลูก ใครยังไม่หิวก็เล่นก่อนก็ได้ค่ะ เล่นก่อนก็ได้ครับ <laughs> เล่นก่อนก็ได้ครับ ใครเล่นนี่ ครับ สาธุ สาธุ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง